ครับผมคลิกน้ำตาล หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ติดแล้วก็ reset กล่อง อี ซี เอ็ม แล้วก็ warm เครื่องสักพักนึงนะครับ อ่าค่าตัวเลขก็ประมาณนี้เนาะ อ่า โอเค ค่าตัวเลข ถ้าเราคืนค่าถ้าเราคืนค่ากล่อง อี ซี เอ็ม แล้วอ่าเวลาเราเร่งมันจะ นี่ครับมันก็จะ อ่านี่นะ มันก็จะไปเห็น ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด ทั้ง เอส เอ เอฟ และ แอล ที เอฟ องศาจุดนิ่งนะครับ โอ ทู ทำงานโอเค ตอนแรกผมคิดว่า โอ ทู จะมีปัญหาซะแล้ว โอเค อุณหภูมิก็นะครับ นี่ผมวอร์มเครื่องไว้ประมาณสิบนาทีแล้วนะ โอเค แต่ คันนี้ แรงดันปั๊ม อาจจะอ่อนแรงนะครับเนี่ย เอ่อคือระบบเชื้อเพลิง เอ่อ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะว่ากล่อง อี ซี เอ็ม ก็ชดเชยให้อยู่ ทางที่ดีก็ต้องเปลี่ยนเนาะ แต่นี่ก็ยังใช้ได้อยู่ ครับ
ครับคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า น้ำตาล นะผมจะมาสรุปว่า ทำอะไรบ้างแล้วก็เปลี่ยนอะไรบ้างเนาะ อ่าอันดับแรกที่เราเห็นก็คือเนาะ ผมขอแก้ ครั้งก่อนนะว่า วาล์วที่ขาดคือวาล์วฝั่ง ไอ ดี นะครับ เอ่อ วาล์วฝั่ง ไอ ดี ขาดนะครับ แล้วก็ ลูกสูบเนี่ย ไซส์เนี่ยผมวัดได้ ห้าสิบสามจุดห้า ละ มันก็น่าจะอยู่ประมาณ สองร้อย ละไซส์อ่ะมันคือมัน oversize ของเสื้อสูบละ <coughs> จริงๆเราจะต้อง เบิกเสื้อใหม่เนาะ ครับแต่ว่าก็ เราก็ save save งบเนาะ ก็เลยเอาไปคว้านใหม่ คว้านใหม่จนหมดรอยมันกลายเป็น ห้าสิบสี่จุดห้า เลย เป็นไซส์ สองร้อยห้าสิบ นะครับมันยิ่ง oversize ไปใหญ่เลย จริงๆมันก็ใช้ได้เนาะ ใครๆบอกว่าแรง แต่ มันใหญ่แค่ลูกสูบอย่างเดียวไง วาล์วมันไม่ได้ใหญ่ตาม เนาะ ช่องทางเดินอากาศ หรือว่าหม้อกรอง หัวฉีด มันก็ไม่ได้ใหญ่ตามไง นะครับแต่ว่าเราก็จำเป็น ที่ต้อง ต้องคว้านเนาะเพราะว่าก็ safe safe ถ้าเบิกเสื้อใหม่ก็ พันกว่า กับลูกสูบเนาะ แต่วาล์วก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเนี่ยวาล์วคู่หนึ่ง นะ ฝาเลย ฝาก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ฝาสูบเนี่ย เปลี่ยนใหม่เพราะว่า หลอดแตกสองอัน เนี่ยบาบาเสีย เนาะ ตรงเนี้ยมันก็เป็นรอยหมดละ เอ่อ ถ้าเอาไปเข้าโรงกลึงเนี่ยมันก็หลายตังค์เนี่ยผมก็ไปซื้อฝามือสองมา เนาะมีแต่ฝาไม่มีอะไรให้นะมีแต่ฝาทุกอย่างใช้อันเดิม ก็ โอเคกว่า เนี่ยเบ้าฝาเนี่ยถ้าเผื่อเอาไปเข้าซ่อมเขาก็ต้อง ขวานเบ้าออก ให้มันเรียบไอ้ที่หายไปคืออัตราส่วนการอัด ของรถอะ <coughs> จะหายไป อัตราส่วนการอัด มีผลอะไรก็มีจำมันจะสัมพันธ์กับกำลังอัดด้วยเหมือนกัน นะครับ มันมันหลายอย่างเลย ถ้าอัตราส่วนการอัดเพี้ยนไปจากเดิม เนาะ การจ่ายน้ำมันก็จะเพี้ยนไป อ่าอันนี้ฝานี่คือ เปลี่ยนฝาใหม่มือสองให้นะครับ จะเบิกใหม่ก็หลายตังค์มากนะฝาสูบเนี่ย อันนี้เราก็ safe safe ให้อีกเหมือนกัน ก้านสูบ งอนะครับ ก้านงอนะครับเนี่ยต้องเปลี่ยนก้านใหม่ ก้านก็เปลี่ยนใหม่ ก้านสูบ ของแท้ไม่มีขายนะครับ ที่ใส่ให้ก็คือของอะไรทดแทน เนาะใช้อะไรทดแทนเพราะว่า ของรถ พวกนี้เขาจะมาเป็นชุดเลยยกข้อ ก็หลายตังค์ แล้วก็เปลี่ยนของชุดอะไรทดแทนให้ นะครับก้านเปลี่ยน อ่า พวกซีลพวกอะไรก็เปลี่ยนปกติอยู่แล้ว ถ้าได้ผ่าเครื่องออกมาก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ใช้ไปมันก็แข็ง โซ่เราลิ้นเราต้องเปลี่ยนด้วยนะถ้าได้ผ่าเครื่องแล้วอะ เปลี่ยนเพราะอะไรเพราะมันยืดไง มันยืด โซ่ยืดก็จะทำให้ องศาการเปิดปิดวาล์วเพี้ยนไปเหมือนกัน เนาะ มันก็จะขี่ไม่ติดมือ แล้วก็ ขอแนะนำประเก็นนะครับเนี่ย เปลี่ยนฝาสูบ ไม่จำเป็นต้องไปทากาวเลยมันเยอะแยะอย่างนี้นะเนี่ยเนี่ย ถ้าฝากับเสื้อสูบเรามันราบสนิทกันน่ะ ก็ถ้าถ้าไม่ใช้สเปรย์ทองแดงเนาะ ก็เอาน้ำมัน ลูบๆหรือจระบีลูบๆก็ได้แล้วอัดไปเพราะว่าตัวประเก็นเขาก็เป็น เอ่อ มีเป็นเหมือนคล้ายๆกาวอยู่แล้วล่ะ นะ ไม่ต้องไปทามันเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยมันเยอะแยะอุดรูอยู่ตรงนังหมด ประเก็นตีเสื้อก็เหมือนกันไม่ต้องทาหรอก เขาออกเขาออกแบบมาแล้ว เอาน้ำมันลูบๆหรือ จระบี ก็พอเดี๋ยวมันก็สนิทเอง นะครับ อันนี้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง ก็ต้องเปลี่ยนด้วยเนาะ เพราะผมไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหนแล้วไง เหมือนกับเราใส่แมสอะ เราใส่แมสเก่าทุกวันได้ไหมอะ อันนี้ บูทแท่นเครื่อง คือถอดออกมาแล้วผมเพราะว่าจะไม่เปลี่ยนหรอกแต่ว่า มันได้ถอดมาแล้วก็จะเปลี่ยนให้ไปเลยอันนี้มันเนี่ย มันเสื่อมสภาพแล้ว ก็เลยเปลี่ยนให้ไปเลย ใช้อะไรทดแทนนะครับไม่ได้ใช้ อันนี้ก็พยายาม save save ให้ที่สุดก็ใช้อะไรทดแทน เนาะ เอ่อแล้วก็ชุดข้างนะ ชุดคลัตช์ <coughs> ชุดคลัตช์หลังที่ว่ามัน อ่าที่ว่า ตัวคลัตช์ก็หมดแล้วล่ะเนี่ยคลัตช์ก็เหลือน้อยแล้วเดี๋ยวก็หมด แล้วก็ ตัวของเกี่ยวสปริงตรงนี้เนาะ มัน ที่มันติดกับก้อนคลัตช์อะ เนี่ย มันขาด นะมันจะมันคือมันทำให้คลัตช์กลางตลอดอะมันขาดคลัตช์ไม่หุบอะ คลัตช์ไม่หุบมันก็ มันก็ถูกับกระโหลกคลัตช์ตลอด มันก็เลยทำมันก็ ทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักนะส่วนหนึ่งเลยเนี่ย แล้วก็อะไรที่เปลี่ยนอีกอะ มันก็มีจุกจิกอะไรจุกจิกไอ้จุกจิกจะไม่พูดถึงแล้วกัน นะแล้วก็ มาเนี่ยอ่าแล้วก็อันนี้ พลาสติกตัวนี้มันมันมันจะอยู่ตรง กระโหลก ตรงชามสไลด์หน้านะ เนี่ยอันนี้มันสึกหรอมากมันจะไม่เกิดเสียงดังนะ ดังแต๊ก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 เหมือนน่ารำคาญ นะอันนี้ไม่ได้ซื้อใหม่หรอกแต่ว่าผมมีของเก่าอยู่ที่เคยเปลี่ยนแต่มันก็ดีกว่านี้ ใส่ให้ไป นะ อ่า ครับแล้วก็ ถ้าเผื่อรถ ถ้าเป็นรถใหม่รถอะไร หรือรถใคร ถ้ามีเสียงแต๊กแต๊กแต๊กที่ชุดสไลด์ข้างก็ พลาสติกตัวนั้นแหละที่ว่ามันหลวม นะ ถ้ารำคาญก็เปลี่ยน ถ้าทนได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน เนาะ เอ่อแล้วก็ แรงดันปั๊ม มันก็อ่อนแรงเนาะ ถามว่ามันขี่ได้ไหมก็ขี่ได้แหละ ใช้ได้อยู่เพราะว่ากล่องเขาชดเชยให้อยู่แล้ว เอ่อ แล้วผมก็ล้างหัวฉีดให้ เนาะระบบน้ำมันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้ นะ โอเค ประมาณนี้ครับ